โอ้ บ่าวแสนเฮ็ดแล้ววันนี้ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว บ่ได้บ่ได้ มาผู้เดียวซ้ำมาจักนี่ ฮะ เอามีคนอยู่อยู่สบายดีเด้อ
อ้าวดีจะได้บ่เพียง
มันโลมไหน ขนาดรถจักรคอยก็ยังมื่นเช่านี่ ฮะ มันมื่น ถูกขึ้นหลัง
ขึ้นหลังอะไรจังจังไปหน้า บ่ได้ช่วงบ่ได้กินนี่แหละ
แมน มันอยากโลมแล้วบัดนี้ แต่รถอันนั้นยังค้าเช่านี่ นี่
พ่อเดินเลย
คอยนะจองคลิปแล้ว
แล้วลงแล้ว
ลงคลิปหนึ่ง ลงแถวนี้แหละย่างไปย่างมาแถวนี้แหละ
ไอ้อยู่ลงกัน
ยังไม่มีไผมาว่าแถวทางนี่
ยังได้ยังบ่เห็นไผ
เออ ไปหน้าบ่ก็ถอยหลัง
อ๋อมันสีถอยหลังถอยหลังเลยจังสิจังสิบืนไปนะบัด
เอา เอาบ่ได้บ่ได้ เอ้ยเออ บ่ได้บ่ได้ไปแท้ ไปหน้ารถบาทนี่
หน้าเด้อหน้าเด้อ
ฟ้าขี้ตม โอ้ เปื้อนเบิดเชื่อนี่ โอ้ เต็มหมด พี่น้อง คือว่าใส่ท่อกันเจือนลงไปแล้วฮอด ฮอดดินแดงฮอดดินหยังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามีแต่ว่า ว่าสิประมาณจักโมงเพิ่นสิแล้วเนาะพี่น้อง มีแต่ว่าเบิ่งไปอัน ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้องเนาะทีมงานยังมาบ่ฮอดพี่น้องเนาะ จังใดก็เบิ่งไปนำกันพี่น้อง อ่าห้องตีนไว้ก่อน มันสิ รุ่นรอบรอบทำมิตรกินนี่เอามาสองงานซ้ำนี้บ่
สองรถก็ได้เอาไป
อ๋อ
สามรถที่สาม
นี่ อ๋อ
สาม
รถที่สามแล้ว จ่อเนาะ อ๋อ อ๋อ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะ เบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงพบพ่อกับช่อง YouTube ของเราเวียงชัยใจกันร้อย วี สอง พี่น้องเอ้ยหรือว่าแม่แม่ เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเนาะเพียงเนาะเบิดสมองสุบอน อ่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะเพียงเนาะอยู่ทางอเมริกาอยู่ทางประเทศอะไรก็แล้วแต่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะติดตามคลิปช่องอยู่เนาะ ให้ติดตามอ่าเพราะว่าเวียงมา เบิ่งบอนบ่สวนมาเอาน้ำหรือว่ามาอาบน้ำเนาะเพียงเนาะ เพิ่นแก่น้ำเมื่อแล้วเมื่อกี้นี่ ก็เลยเปิดคลิปอยู่นี่เลยพี่น้องอยู่พุ่นกะผู้จำจูนให้รถไถ เนาะพี่น้องมันหนึ่งมากะ มันอันนั้นนะพี่น้อง อ่ามันบ่ได้ยินเสียงอยู่พุ่นน่ะ เสียงบ่บ่ค่อยอันนั้น เสียงบ่ค่อยโอเคปานใดเพราะว่าเสียงรถมันเป็นรถแตกๆเด้ เป็นรถแตกๆก็เลยถ่ายคลิป เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศการเจาะน้ำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชม ถือว่าบ่เวียงเข้ามา แต่เช้าอยู่มัน เข้ามาก่อนหมู่ สิบโมงเนาะบ่เวียงมาฮอด อ่ามันไกลเด้พี่น้องแต่เซโนมา เมืองชนนี่ก็ไกลเติบ อืม คือว่า เออ เอาหยังกัน เริ่มนั่นแล้วปะ อืม น้ำแดงในบัดนี้เนาะ จูดยังนะ อ๋อจูดยางรถ โอ้ เดี๋ยวมาควันกลุ่มๆคิดว่ายัง <laughs> เออ คอยเดียวมาคอยคิดว่ายังควันกลุ่มๆอยู่
จูดขี้เหงื่อ
บ่
จูดขี้เหงื่อทิ่ม
เอายางรถใช่
ยางรถไฟมันเปียก
อืม
มาส่องเบิ่งอยู่ในนี่
โดยสบายดีเด้อบ่ชวนเด้อ
สบายดี
โดยเป็นอะไรได้เจาะน้ำเจาะในได้
มื้อนี้ได้เจาะน้ำเพิ่นเจาะน้ำให้
<laughs>
ทางอ้ายไง
โดยโดย ดีใจบ่
ดีใจ ราคาก็
<laughs>
เพิ่นนั่นแหละ ยายให้
อ่า
เจ็ดพันแปดพันบาทประมาณนั้น
แม่นแม่นมันเพราะว่ามันเป็นแต่บางพื้นที่เพราะบางพื้นที่นี่
นั่นแหละ
อ่าชุมเฮาเจาะอยู่ทางพุ่นน่ะถ้าบ่ได้ใช้ปั๊มนะ อ่าสิประมาณ ห้าพัน ห้าพันห้า แบบนี้นะถ้าโยกโยกเอาชื่อนะ
มันแพง
แม่นแม่น
แพงเกินได้
ก็เพราะว่าแถวแถวนี่มันก็ไกลนี่ มันไกล มันก็สิต่างกัน
ที่เคี่ยอนามัยให้สะอาด
บวมช้ำเนาะทางรถเข้ามานี่ก็เนาะ
ที่จูดก็ยาก
นี่
ถ้าได้กินนี่นะ
ตอนเข้ามาแรกๆนี่บ่
โอ้ยอยู่จนหลายคนนี่
เออ
มันลม
มันโดม อืม คอยได้เห็นควันกลุ่มๆคอยเดียวมาแต่ผมไปนั่งลงคลิปรถ เอาไฟใหม่รถจักรบ่วะคือควันขึ้นแห้งแท้วะ ปุ๊บมาเบิ่ง
ไม่แล้ว
อืม
มาซอง
โอ้
อย่า
จูดไปนำ
เอาลงปุกนิ้วนี่จูด
อ๋อ
มันจูดกับไม้นี่ มันฝนตกเลยมัน
พอแล้วกกนี่บ่ต้องห้านมันบัดนี่
เสียดายมันเลย
โอ้ยมันเป็นโฮมคักช้ำ
พออยากได้ให้มันโฮมมาทาง
แม่ เป็นโฮมคักแล้วนี่หน้าแรงพูนบัดยามยามเดือนสี่เดือนห้าผู้สิคิดคิดฮอดโฮม ยามน่ะ
ใบมันบ่ได้หล่นได้เด็ดสีเดือนหาเคี้ยวอมตุ่มกกนี่
กกนี่นะ โอ้
เคี้ยว
ต้นหยังก็จะบอกเมื่อวานนี่
ภาษาลาวสิเอิ้นจังได๋กกอันนี้
จักแล้ว
เพิ่นยังฮาดเขาเอิ้นภาษาบ่ค่อยภาษาลาวเทิง
อ่าชุมเจ้าบ่บ้านข่อยมันบ่เคยเห็นนี่
บ่เคยมีเนาะ
บ่บ่บ่เคยเห็นกกมัน จักกกอีหยัง
เพิ่นยังฮาดแล้วนี่
กกดอกเฟืองเจ้ามาปลูกใช่บ่คือมันเกิดเองมัน
เออเอามาปลูกใส่
เออ
ของเคยเห็นเวียดมักซื้อแล้วก็มาปลูกไว้
โอ้ แม่นแล้วครับมันหลายเขาซื้อแล้วตน
โดยซื้อตัวต้นต้น
อืมน้ำเบิดบ่ไปช่วย
ยังเต็มกระปุย
ยังเต็มอยู่เนาะ
อันนี้มันจับไฟลง
เออเจอเมืองไฟ
คิดว่ายังบ่ทันลุกได้ไผ่นี่ซุ่มๆปะ คิดว่ายังบ่ทันลุกกินนี่ฮะ
อ๋อ
เบิ่งสิคือสิบ่ลุก
มันมันอย่างรถมันไวเด้ เป็นเชื้อเพลิงได้อย่างรถ สามสามรถสามรถนี่เนาะ
ตามรถนี่แหละ
เออ ไปยังนะ
ครับ
หาน้ำบ่
ฮัลโหล ตั้งเนี่ย ตั้งนี่เลย
อืม
ว้าวพอมานะเอา แจกเลยนะ
คือว่า ต้องไปหลายทอนแล้วพี่น้องเนาะ
อันเยอะเหรอ อันเจ้านี่ แน่นรถได้เบาเอ้ย
ฮะ
มาแนมรถได้ได้ยัดไฟมัน
ยันไฟมันปิวเนาะลม
ยัดไฟลบ
ไฟมันปิวมาเดี๋ยวมันลมได้พี่น้อง ฮะมันใกล้สิเบิดแล้วล่ะ ก็ถือว่านั่นอยู่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังใดก็ รอติดตามรับชมน้ำกันพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ อยู่ทางบ้านทางเฮือนของบ่าวชวนนี่ยังไม่ได้เข้าไปทางเฮือนนั่น ของน้องน้อยเกิงอยู่พี่น้องบรรยากาศเมื่อนี้ก็ครึมๆช่วงฝนสิตกพี่น้องเนาะ ช่วงฝนสิตกเรื่องเฮือนเพิ่นอัน กำลังที่แบบมันนั่นนะพี่น้องแบบว่าเพิ่นเพิ่นจะเอาเรื่องน้ำก่อน อ่าบ่แซนเพิ่นเฮ็ดอ่าเป็นขั้นตอนขั้นตอนไป ว่าเอาเรื่องน้ำให้มันแล้วเพราะว่าเพิ่นได้อาบน้ำได้กินว่าง่ายๆซะว่าชุมมันให้ชวนนี่เพิ่นสิกินน้ำบาดาลอยู่แล้วเพิ่นไปตักอยู่เฮือนหลังนั้น อ่าไว้กินเนี่ยน้ำอาบไปอาบน้ำน้องยามนี่ยามแรงไงบ่จักอาบจักกินได้พี่น้องเนาะ แต่ว่าเท่าที่เฮาเข้ามาสัมผัสชีวิตการเป็นอยู่ของไอ้ชวนนี่ เราเป็นคนที่ อ่าบ่คำว่ามีคนช่วยมีคนแนะนำน่ะก็เราเราบ่ค่อยอยู่ซื่อๆนะ เราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แบบนี้นะพี่น้อง เออบางบางเขาบางบ่อนนี่ให้เฮาจ้างอีกได้พี่น้องไปเอาน้ำเอาหยังนี่ อันนี้เราไปเอาเองเรา ก็ถือว่าอันนั้นอยู่ เปลี่ยนไป หยังหยังก็เปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ถ่ายคลิปให้แม่ๆพี่น้อง เอฟ ซี ตามเบิ่งชมนำกัน ถือว่าหลายเติบเลยล่ะ โชว์ได้หลายเติบเลยล่ะ ลูกๆเพิ่นก็อยู่ร่วมกันเนี่ยพี่น้อง เมื่อเช้านี้ว่าจะเอาบ่อนี้ ลงไปติดห้างไม้ถ้าบ่อนั่นนั่นสิได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ถ้าบ่อนั่นสิได้หลายเติบแล้ว คนน้ำอยู่ คือว่าหลายพุยเติบอยู่ดอกพี่น้อง เบิดได้บ่ หมดแล้ว แล้ววันนี้เมนซี่บ่บัด
ฮะ
แล้ววันนี้เมนซี่รถได้บัดนี้เนาะ
สี่รถได้บัดนี้
เออ ต้องสี่แปด แปดทาง ใครใครจะลอกน้ำมันบกไก่ปันใด น้ำบกไก่ปันใด ฟ้ามันออกเด้อยำเตะ หมอไปกระยาหน้าผานะเอาเอาลงไว้ซะ
เอามาเอามา
เบิ่งเด้อตกเด้อ ปึ๊บ ลงไว้ เออ ให้เชมจกถมตัวนี้ป่ะ แม่นนะถมตัวนี้ได้มัน ห่วยจะง่าย มึงเหยียบตะปูได้ล่ะ เหยียบตะปูได้ เออเชมจกถมตัวนี้ มากับห่วย
ปลาไว้ก่อน
เล่นเล่นไปพุ่นนะถอยหลังเขาเฮมานี่รถบัด
ไปสีเลย
แต่พออยู่การเจาะน้ำนี่มันบ่ได้คือเฮาคิดได้เนาะ มันบ่อนมันมีบ่อนมันบ่มี
เนี่ยฮะ
อ่า
เจาะยางรถเงียง
อ๋อรถเงี่ยงเนี่ยมันขึ้นยากมันรถมันเป็นรถไทยเนี่ยเนาะ มันบ่แม่นรถใหญ่ ถ้าเป็นรถใหญ่นั้นชี้ใช้ชี้ใช้บนใดก็ได้เด้
ผมนั่นนี่เหยียบลงรถไถก็ยังลึบอยู่นะฮะ
แม่นหั่นแหล้ว อืม ยังบ่มีไผเข้ามามื้อนี้เนาะ
บ่บ่มีไผ
อ๋อปกติก็เพิ่นสิมาหลังบ่เวียงอยู่แล้วเนาะ
มาทาง
เนี่ยพี่น้องเอ้ย แพงพื้นที่ เขี่ยไปเขี่ยมาเอาขึ้นมาไล่บ่บ่ส่วนขาค้ำมันน่ะ
ขึ้นไม่ได้
เออ มันต้องได้มัดบ่
ยังไงยังไง คอยตั้งตั้งกันเถอะ
เอาน้ำอีกบัดนี้
แล้วนะ ยาสอบ
ไปขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถไปเอาน้ำไปเอาน้ำ
มา ย่า สอบสอบ จะได้สามกระปุยไข่ใส่ผู้เดียว
แม่นแม่น
สามกระปุยสี่กระปุย
แพ้ไล่จำนี่ก็ไล่แล้ว <laughs> เข้าไปในผู้เข้าไปในผู้เข้าไป เข้าไปในผู้ ตกเลย คอยเด้อ
น่าจะชี้อะไรจะเอาหัวไปเลย
แม่นเอาหัวพุ่นเลยก็ได้ ไปไป เอาน้ำพี่น้องกันเนาะ เขาเวียงคือสิบ่ได้ไปน้ำดอกบาน เพิ่นกลับไปเอากับลูกเพิ่น มีกับพากันกินนั่นดิบ เนาะพี่น้องสุเพิ่น สิบ่ค่อยกินมีลวกมีต้ม เด็กน้อยเนาะ อืม โอ้พี่น้องเอ้ย โตบึนบึนบึนนะ อืม ยังอยู่ แต่ว่ารถใหม่เนี่ยเสียงบ่ค่อยดังปานใด ถ้าเป็นนั่นเนี่ยเสียงจะดังแฮงกว่านี้ บ่ได้ยินหยัง หรือว่านั่นอยู่พี่น้องเนาะ แวะเวียนเข้ามาอัปเดต เพื่ออยู่ในระหว่างการ อ่า ช่วยเหลือแบบผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนเนาะเพียงเนาะเข้ามาแบบต่อเนื่องว่าง่ายๆซะ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ว่า อ่ามาถ่ายซื่อบ่ได้ช่วยเหลือหยังหัวเนาะพี่น้อง อ่าแล้วแต่เพิ่นพี่น้องเนาะสิคอมเมนต์ต่างๆนานา เพราะว่าเฮาก็อ่า ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมผู้เพิ่นเห็นในคลิปนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่า เฮาเป็นสะพานบุญเฮาก็ต้องหาอ่าเคสหรือว่าคลิปหม่องหลายคนที่ว่าลำบากกำลังลำบากเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ แต่เฮาถ่ายไปแต่มีผู้หลักผู้ใหญ่เห็น อ่าเพิ่นก็ชดช่วยมาเนาะเพียงเนาะเพิ่นชดช่วยมาเฮาก็เป็นสะพานบุญให้ อืมเพราะว่า มันขึ้นอยู่มันเวียกเฮามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะเพียงเนาะ เฮาก็ต้องหางานไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย จนกว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ อ่าช่วยลำพังอ่ายูทูบเบอร์นี่เนาะพี่น้องคือบ่เวียงนี่บ่มี อ่า เงินมีคำถึงขั้นว่าสิ ช่วยเพิ่นเองเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าเฮาถ่ายไปแหละแนะนำผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าผู้เพิ่นอยากจะช่วยอะดีนะพี่น้อง คือว่านั่นแหละพี่น้องเนาะ จังไรก็ติดตามรับชมนำกันไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะไปเรื่อยๆอ่าบ่โทษบ่ว่ากันมันเป็นสิทธิของคนที่ว่าเพิ่นสิคอมเมนต์ ต่างๆนานาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่านี่แหละบ้านเฮือนนะบ้านซานแต่ว่ากระต๊อบตัวนี้น่ะมันดีกว่าตอนที่เพิ่นขึ้นไปนอนอยู่เทิงตอนนั้นอีก อ่าที่แรกพี่น้อง ข้าวน้ำซ้ำปลาข้าวโชกข้าวสาร ที่ว่าเฮาซื้อมาก็นั่น ถ้าบ่ตกแฮงมันจนบ่มีฮอดบ่อนอยู่พุ่นนะ อ่าตอนนั้นน่ะอันนี้ยังว่าดีแล้วบัดนี้ มีบ่อนอยู่บ่อนเช่าแล้วก็ นั่นนี่ก็ใครแน่เนาะ อ่าแต่ว่า เสื้อผ้าหน้าแพรเราเมื่อวานนี่หากสิแห้งน้ำบ่ขึ้นได้ไร เราตากเราซักเสื้อผ้าก็เริ่มมีหลายแล้วล่ะผู้นั้นผู้นี้เอามาให้เนาะเพียงเนาะ ก็หลายคนช่วยกัน อ่ามีแต่ว่าเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายบ่เวียงก็สิขอจบคลิปลงไว้ก่อนเนาะพี่น้องจังไดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนทางฝั่งไทยและฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้อง อ่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ